ก่อนที่เราจะมารับชมวิดีโอกันในวันนี้ ทางช่องหุ้นพอดแคสต์มีหนังสือหุ้นดีๆมาแนะนำค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้เลยที่ลิงก์ใต้วิดีโอค่ะสวัสดีค่ะ เพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่องสไตล์พอดแคสต์ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทยและวงการ cryptocurrency วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวหุ้น JTS ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ ที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วหยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ เจ้ามือ JTS สู้ยิบตา รอลากหุ้นต่อ หลังจากราคาหุ้นถูกลากขึ้นอย่างร้อนแรง หุ้นบริษัท Jasmine Technology Solution จำกัดมหาชน หรือ JTS ก็ถูกตลาดหลักทรัพย์ประกาศใช้มาตรการกำกับการซื้อขายขั้นที่ 3 สั่งแขวนป้ายเป็น SP พักการซื้อขายหุ้น 1 วันมีผลทันทีในวันที่ 20 เมษายน หุ้นอีกตัวที่ติดรากแหไปด้วย สังเวยมาตรการการพักการซื้อขาย คือหุ้นบริษัท BGT Corporation จำกัดมหาชน ซึ่งจดทะเบียนในตลาด MAI การแขวนป้าย SP พักการซื้อขายหุ้น JTS ไม่ได้อยู่นอกเหนือความคาดหมายของนักลงทุนแต่อย่างใด เพราะพฤติกรรมการซื้อขายอยู่ในข่ายที่สมควรโดนใบแดง แต่สำหรับหุ้น BGT ถือว่าอยู่นอกเหนือความคาดหมายเพราะราคาและมูลค่าการซื้อขายไม่ได้เคลื่อนไหวอย่างร้อนแรงจนเกินไป โดยมูลค่าการซื้อขายระดับ 10 ล้านบาท และราคาเพิ่งขยับขึ้นเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับหุ้นร้อนอีกหลายตัวโดยเฉพาะหุ้นบริษัททีม Consulting Engineering and Construction จำกัดมหาชน หรือทีม G ซึ่งราคาพุ่งทะยานสวนมาตรการกำกับการซื้อขายขั้นที่ 2 และตลาดหลักทรัพย์ควรควักใบแดงแต่กลับรอดจนน่าตั้งคำถามถึงการปฏิบัติที่มีลักษณะเหมือน2มาตรฐานของตลาดหลักทรัพย์ อย่างไรก็ตามตลาดหลักทรัพย์อาจมีข้อมูลเชิงลึกในเบื้องหลังของการเคลื่อนไหวหุ้น BGT ซึ่งกลุ่มธรรมวัฒนะถือหุ้นใหญ่ ส่วนหุ้นทีม G ถ้ายังลากกันไม่เลิก น่าจะเป็นหุ้นตัวต่อไปที่สังเวยมาตรการ SP เพราะถ้าไม่ประกาศใช้มาตรการกำกับการซื้อขายที่เข้มข้นขั้นสูงสุดตลาดหลักทรัพย์จะเจอข้อหาเลือกปฏิบัติ สำหรับหุ้น JTS กลายเป็นหุ้นต้นตำนานคำว่ารู้งี้ไปแล้ว เพราะถ้ารู้ว่าวันนี้ราคากระโจนมาถึง 552 บาท เมื่อสิ้นปี 2563 นักลงทุนคงซื้อหุ้นเก็บไว้เต็มพอร์ตแล้วในราคาปิดที่ 1.93 บาท JTS ถูกตลาดหลักทรัพย์ประกาศใช้มาตรการกำกับการซื้อขายครบ 1 โหล หรือ 12 ครั้งพอดีนับจากต้นปี 2564 ที่เริ่มมีการลากราคาหุ้น จากราคาปิดสิ้นปี 2563 ที่ 1.93 บาท ทะยานขึ้นมาปิดที่ 552 บาทเมื่อวันอังคารที่ 19 เมษายนที่ผ่านมา ภายในเวลาปีเศษ JTS ปรับตัวเพิ่มขึ้น 550.07 บาท หรือเพิ่มขึ้น 28,501.03% และครองความเป็นหุ้นที่ร้อนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ตลาดหุ้นไทย ค่า P ต่อ E ratio หุ้น JTS พุ่งขึ้นไปประมาณ 1,750 เท่าแล้ว และกลายเป็นหุ้นที่มีราคาสูงที่สุดในตลาดหุ้น สูงกว่าหุ้นบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนหรือ SCC เสียอีก เชื่อกันว่า JTS เป็นหุ้นที่น่าจะมีเจ้ามือหรือขาใหญ่อยู่เบื้องหลังการลากราคา โดยนักลงทุนรายย่อยคงขายทิ้งหุ้นตัวนี้ออกไปหมดแล้ว ปริมาณหุ้นที่ซื้อขายหมุนเวียนน่าจะอยู่ในมือของเจ้ามือหรือขาใหญ่เกือบทั้งหมด จึงสามารถควบคุมราคาได้ จะลากขึ้นไปขนาดไหนก็ไม่ต้องกลัวถูกถล่มขาย เพราะนักลงทุนทั่วไปแทบไม่มีใครถือหุ้น JTS เหลืออยู่ในมือ ในอดีตเมื่อประมาณ 30 ปีก่อน เคยมีหุ้นที่มีพฤติกรรมเหมือนหุ้น JTS โดยราคาหุ้นถูกลากขึ้นยาวข้ามปี และผู้บริหารตลาดหลักทรัพย์ในยุคนั้นไม่สามารถสยบความร้อนแรงได้ หุ้นบริษัทรัตนการเคหะ จำกัด หรือ RR และหุ้นบริษัทเงินทุน First City Investment จำกัดมหาชน หรือ FCI ฉายาหุ้นฟ้าใส ถือเป็นหุ้นคู่แฝดอภินิหารในยุคนั้น โดยคุณหญิงพัชรีว่องไพฑูรย์ รัตกุล เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ทั้งสองบริษัท ประมาณปลายปี 2535 มีการเปิดฉากลากราคาหุ้น RR และ FCI จากราคาที่เคลื่อนไหวอยู่ประมาณ 30 บาท พร้อมกับการปล่อยข่าวเป้าหมายราคาที่เจ้ามือจะลากขึ้นไประดับ 80 บาท แต่นักลงทุนรายย่อยไม่ได้ตามแห่เก็งกำไรหุ้น RR และ FCI นอกจากนั้นนักลงทุนที่ถือหุ้นอยู่ยังเทขายหุ้นทิ้ง โดยหุ้นใส่จนเจ้ามือไม่มีโอกาสขายหุ้นทำกำไร เมื่อติดกับดักตัวเองต้องแบกหุ้นไว้เต็มกางเกง เจ้ามือจึงจำเป็นต้องลากหุ้นต่อไป พร้อมปล่อยข่าวเป้าหมายราคาที่จะลากขึ้น แต่รายย่อยก็ไม่ยอมเข้าไปเล่นกับเจ้ามือ RR ถูกลากขึ้นไปสูงสุดที่ประมาณ 300 บาท ส่วน FCI ถูกลากขึ้นไปสูงสุดที่ประมาณ 180 บาท ก่อนวันที่ 26 เมษายน 2536 สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.จะกล่าวโทษคุณหญิงพัชรีในความผิดปั่นหุ้น RR และ FCI หุ้นคู่แฝดอภินิหารจึงสิ้นฤทธิ์ ราคาดิ่งลงติดฟลอร์กว่า 10 วันทำการ โดยยุคนั้นการขึ้นลงของราคาหุ้นกำหนดเพดานสูงสุดต่ำสุดที่ 10 10% เจ้ามือหุ้น RR และ FCI ต้องพบจุดจบที่น่าอนาถ จากเป้าหมายที่จะหลอกกินรายย่อย แต่สุดท้ายถูกรายย่อยรุมกินโต๊ะเสียเอง สำหรับความร้อนแรงของหุ้น JTS จะพบจุดจบหรืออวสานอย่างไร สุดจะคาดเดา แต่เชื่อว่านักลงทุนรายย่อยคงเผ่นไปหมดแล้ว เหลือแต่เจ้ามือหรือขาใหญ่ที่จะต้องหาทางลงจากดอย จึงจำเป็นต้องลากหุ้นต่อเพื่อล่อแมลงเม่าต่อไป ดังนั้นมาตรการกำกับการซื้อขายขั้นสูงสุดระดับ 3 สั่งแขวนป้าย SP พักการซื้อขายหุ้น 1 วัน มีแนวโน้มว่าจะดับความร้อนแรงของหุ้น JTS ไม่ได้ เพราะเจ้ามือหรือขาใหญ่หุ้น JTS กำลังหน้ามืด พร้อมสู้ยิบตา พร้อมลากหุ้นจนทะลุจักรวาล ผู้บริหารตลาดหลักทรัพย์เตรียมคิดแผน 2 ล่วงหน้าไว้ได้แล้ว ถ้ามาตรการ SP สยบหุ้นร้อนไม่อยู่ จะงัดไม้ไหนมาเล่นงาน JTS ต่อ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาข่าวของเราในวันนี้กันบ้างคะ สามารถพิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ สำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณอัปเดตข่าวหุ้น JTS จากสำนักข่าวผู้จัดการออนไลน์ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ